เขาทำการโยนกรรไกรมังกรทองขึ้นฟ้ากลายเป็นมังกรทองขนาดใหญ่สองตัวขดหางเกี่ยวกันเข้าโจมตีหรานเติงเต้าเหรินเซียนหรานเติงที่เห็นท่าไม่ดีก็รีบขี่กวางพาหนะของตนเองหนีไปแต่ก็ไปได้ไม่ไกลครับเจ้ากวางก็ถูกกรรไกรมังกรทองตัดร่างออกเป็นสองท่อนแม้หรานเติงจะเสียใจมากแต่ก็ช่วยอะไรไม่ได้ต้องรีบเหาะหนีไปให้ไกลที่สุดและเจ้ากงหมิงเนี่ยก็ไม่อยากจะตามตัวเขาให้เสียเวลาเจ้ากงหมิงตัดสินใจเก็บอาวุธกลับค่ายไป เมื่อหรานเติงเต้าเหรินรู้ว่ากงหมิงยุติการไล่ล่าแล้วเขาก็กลับมายังศาลาต้นอ้อดังเดิมเพื่อปรึกษากับเจียงจื่อหยาว่าจะหาทางต่อกรกับกรรไกรมังกรทองของเจ้ากงหมิงได้ยังไงตอนนั้นเองล่ะครับลู่หยาฤาษีลึกลับจากเขาคุนหลุนตะวันตกก็เข้ามาอาสาสอนวิชาสลายวิญญาณให้แก่เจียงจื่อหยาซึ่งเป็นวิชาที่เคยใช้ได้ผลกับเจียงจื่อหยามาแล้วเจียงจื่อหยาเนี่ยนะครับก็เลยได้จัดการสร้างหุ่นฟางของเจ้ากงหมิงขึ้นมาแล้วก็ทำพิธีเผายันสามเวลาเรื่อยไปให้ครบยี่สิบเอ็ดวันและวิชานี้แหละครับมันก็ทำให้เจ้ากงหมิงทุกข์ทรมานจนไม่สามารถทำอะไรได้อีกต่อไปต้องรอคอยแต่ความตายเท่านั้นทำให้ในศึกวันต่อมาเซียนปัวหลีเจ้าของค่ายกลมหาอัคคีจะต้องออกมาทำศึกแทนค่ายกลของปัวหลี่นั้นนะครับมีเปลวไฟจากทั้งแปดทิศพุ่งออกมาสังหารเหล่าทหารอย่างต่อเนื่องแต่ลู่หยากลับฝ่าเข้าไปได้อย่างง่ายดายเหมือนกับคนเดินผ่านทุ่งหญ้าก่อนจะใช้น้ำเต้าพิฆาตปล่อยลำแสงสีขาวออกมาแสงนั้นแหละครับกลายเป็นอาวุธดาบขนาดใหญ่ที่มีดวงตาดุร้ายพุ่งเข้าไปตัดร่างของปัวหลีจนขาดออกเป็นสองซีกทำให้ค่ายกลมหาอัคคีแตกลงอย่างรวดเร็ว เหยาปินเจ้าของค่ายกลสลายวิญญาณจึงต้องออกมาเผชิญหน้าเพื่อล้างแค้นให้กับเพื่อนๆด้วยการสร้างทรายดำเป็นพายุปกคลุมไปทั่วพื้นที่แต่เซียนซื่อจิงจือเนี่ยก็จัดการพัดเอาเมฆหมอกสีขาวไปแก้ทางแล้วก็ฉายแสงกระจกยินหยางใส่เหยาปินให้กลายเป็นอัมพาตและถูกสังหารด้วยคมดาบจนตาย หวังเปี้ยนเจ้าของค่ายกลวารีแดงจึงอาสาออกไปรบกับเซียนฝั่งโจต่อโดยค่ายกลของเขานั้นนะครับเต็มไปด้วยน้ำกรดสีแดงที่เดือดพล่านสามารถละลายร่างกายของศัตรูทุกคนที่ผ่านเข้ามาได้จนไม่เหลือแม้แต่กระดูกสิงสวีเต้าเต๋อจึงขี่ดอกบัวสีขาวลอยผ่านน้ำกรดสีแดงที่กำลังเดือดและใช้พัดอัคคีห้าวิหกเจ็ดพัดไฟร้อนมาแผดเผาทำลายร่างของหวังเปี้ยนจนสลายกลายเป็นขี้เถ้าไป เหตุการณ์นี้เองล่ะครับทำให้ราชครูเหวินจ้งหมดกำลังใจไปอย่างมากเพื่อนเซียนเก่าแก่ของเขาก็ตายไปเกือบหมดส่วนเจ้ากงหมิงก็กำลังจะตาย